สวัสดีครับ อยู่กับ Honda Accord Gen 9 นะครับ เป็นโฉม 2012 ถึง 2014 ควบ 2015 นะฮะ อยู่ในราวๆนี้นะครับ ก็มาติดตั้งจอ Android Kanzen Pro นะฮะ รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นบอร์ดใหม่ชิปใหม่นะฮะ CPU ใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับผม การประมวลผลนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่า ถ้าใส่ซิมอินเทอร์เน็ตนะที่มีความเร็ว Unlimited นะฮะ มันจะประมวลผลได้รวดเร็วมากนะครับ ไม่ต้องมานั่งรอนะฮะ นี่นะเพิ่มเสียงที่พวงมาลัยทุกอย่างฮะฟังก์ชันเดิมใน Accord เนี่ยเราใช้งานได้ปกติแล้ว นะ มันประมวลผลเร็วอยู่แล้วนะครับเนี่ย นี่ก็จะเป็น Google Map เนาะ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงกลับบ้านไปนะครับ หรือที่เราบันทึกไว้เงี้ยกลับบ้านไปเริ่ม ปุ๊บมันก็จะนะ
มุ่งไปทางทิศใต้ไปตามซอยหมู่บ้านมโนรมย์ 4 ซอยเลียบคลองสอง 19 เข้าสู่ถนนเลียบคลองสอง
แบ่งสองหน้าจอแบบนี้ นะครับปิดเสียง Google Map ก็สามารถปิดนี้ได้เวลารำคาญนี่โอเค ส่วนตัวนี้จอแรงอยู่แล้วสเปคดีอยู่แล้วทุกอย่างดีอยู่แล้วนะครับไม่พูดถึงแล้ว ก็มาติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มนะฮะกล้องรอบคันนี่นะครับกล้องรอบคันนะครับที่ดีนะครับต้องเห็นกันชนท้ายนะครับ เห็นกันชนท้ายแบบนี้นะครับ เวลาถอยนี่ฮะกันชนท้ายเห็นไหมฮะ ต่าง ปั๊บนี่เลี้ยวแบบนี้ โอเคนะตีไฟเลี้ยวซ้าย ก็จะเห็นล้อนี้นะฮะนี่ล้อเราเลี้ยวนี่นะฮะ ไฟเลี้ยวขวาเห็นล้อแบบนี้ ก็กดดูได้นะเห็นหน้าหลังซ้ายขวา สองล้อ นี้ ความปลอดภัยนะครับ หรือจะเลือกรูปแบบ 3D 3D นี่ Accord เนาะ มุมมอง หน้า หลัง ซ้ายขวา ครับ นะมุมมอง โอเค นะ ระบบบันทึกในตัวนะครับใส่แฟลชไดรฟ์บันทึกได้เลย เนาะ โอเค กล้องก็มีทั้งหมด4ตัวเนาะหน้าหลังกระจกซ้ายขวา